แมลงหวี่หรือแมงหวี่ที่เราเรียกกันจนติดปากคือภัยร้ายเงียบที่มาหาคุณ เพราะเมื่อพวกมันเข้าไปรุมตอมอาหารที่คุณกำลังจะรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้อาจทำให้อาหารเกิดการปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆ และเมื่อคุณได้รับเข้าสู่ร่างกาย ก็จะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ เราขอนำเสนอวิธีกำจัดแมลงหวี่ที่จะช่วยให้การใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว ให้พ้นจากความเสี่ยงต่อเชื้อโรคที่แมลงตัวเล็กๆ เหล่านี้สามารถนำพามาได้ 7 วิธีกำจัดแมลงหวี่ข้อที่ 1 วางกับดักน้ำส้มสายชู การวางกับดักเพื่อกำจัดแมลงหวี่สามารถทำได้โดยเริ่มจากเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในแก้วพลาสติก จากนั้นใช้ถุงพลาสติกคลุมที่ปากแก้วไว้ แล้วเจาะรูเล็กๆ เพื่อทำการล่อให้แมลงหวี่บินลงไปในแก้ว น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์ที่เป็นกรดมีผลต่อการทำลายต่อแมลงหวี่หากพวกมันหลงบินเข้ามาในแก้ว ก็จะติดกับดักและตายอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 2 กวาดล้างรัง ให้คุณลองค้นหารังของมันให้เจอโดยส่วนมากแมลงพวกนี้มักจะทำรังอยู่ในห้องครัว เมื่อค้นพบแล้วคุณก็จะสามารถตามไปกวาดล้างพวกมันได้ทั้งหมดในครั้งเดียวด้วยวิธีการฉีดสเปรย์ฆ่าแมลงน้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานหรือน้ำยาอื่นๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถกำจัดแมลงหวี่ให้หมดไปจากบ้านของคุณได้โดยอย่างถาวรข้อที่ 3 เทียนสมุนไพรวิธีนี้ถือเป็นวิธีกำจัดแมลงหวี่ที่เห็นประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจน เทียนสมุนไพรเมื่อจุดแล้วจะส่งกลิ่นหอมออกมาทั่วห้อง แต่สำหรับแมลงหวี่มันจะได้กลิ่นฉุนแทน และจะบินหนีออกไปกลิ่นเทียนสมุนไพรที่นิยมนำมาจุดมากที่สุดคือกลิ่นตะไคร้หอม เพราะนอกจากจะสามารถไล่แมลงได้แล้ว ยังช่วยให้บ้านของเรามีกลิ่นที่สดชื่นอีกด้วย ข้อที่ 4 ดอกดาวเรือง เพียงคุณนำดอกดาวเรืองนำมาแช่ในน้ำสะอาดไว้เป็นเวลา1คืน และนำน้ำที่ได้มาวางไว้บริเวณที่มีแมลงหวี่อยู่เป็นจำนวนมาก หรือคุณสามารถนำน้ำมาฉีดพ่นภายในบ้านก็ได้ เพราะแมลงหวี่แพ้สารในดอกดาวเรือง แค่นี้พวกมันก็ไม่กล้ากลับมากวนใจคุณอีกต่อไป ข้อที่ 5 เชือกชุบน้ำมัน คุณสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์มาทาที่เชือกและนำไปแขวนหรือวางไว้ในบริเวณที่มีแมลงหวี่เป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นแมลงหวี่ที่อยู่ในรังก็จะบินออกมาเกาะที่เชือกที่แขวนไว้ แต่พวกมันจะไม่สามารถบินกลับออกมาได้อีก เพราะส่วนขาและส่วนปีกของแมลงหวี่จะติดกับเชือกเนื่องจากความเหนียวของน้ำมันพืช จากนั้นคุณหยิบเชือกที่เต็มไปด้วยแมลงหวี่ไปทิ้ง หรือกำจัดด้วยวิธีไหนก็ได้ ข้อที่ 6 สเปรย์ตะไคร้ตะไคร้เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติที่จะช่วยให้คุณสามารถกำจัดแมลงหวี่ได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถใช้น้ำมันตะไคร้สกัดมาผสมกับน้ำสะอาด และนำไปฉีดบริเวณรังของแมลงหวี่หรือบริเวณที่มีแมลงหวี่เป็นจำนวนมาก เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถไล่แมลงหวี่ได้ เพราะตะไคร้เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนเหมาะสำหรับไล่แมลงต่างๆ ข้อที่ 7 เครื่องดักแมลง หากคุณไม่สะดวกที่จะใช้วิธีการไล่แมลงหวี่ด้วยสมุนไพรหรือวิธีอื่นๆ คุณก็จะสามารถไล่แมลงหวี่ด้วยวิธีการใช้เครื่องดักแมลงเลยก็ได้ วิธีนี้สะดวกและประหยัดเวลาเป็นอย่างมาก เพราะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือต้องออกไปทำงาน ปัจจุบัน คุณยังสามารถหาซื้อเครื่องดักแมลงได้ง่าย ราคาไม่แพง และมีหลายรูปแบบให้เลือก เครื่องดักแมลงแสนดี เครื่องดักแมลงแสนดี เป็นเครื่องดักแมลงที่ถูกออกแบบมาให้มีความสวยงาม ควบคู่ไปกับประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องที่แข็งแรงทนทาน ดักจับแมลงได้ดีเยี่ยม ดังนั้นทั้ง 5 ดีไซน์ของเครื่องดักแมลงแสนดี จึงตอบโจทย์ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหาร อาทิเช่น ศูนย์อาหารที่เป็นบ้านสวน ห้างสรรพสินค้า โรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาหารเป็นต้น แมลงหวี่อาจเคยเป็นปัญหาที่กวนใจคุณ แต่ตอนนี้จะเห็นได้ว่าการกำจัดแมลงหวี่สามารถทำได้ง่ายโดยไม่ซับซ้อน และได้ผลเป็นที่น่าพอใจ การกำจัดแมลงหวี่เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรละเลย เพราะแม้จะตัวเล็กแต่พวกมันเป็นสัตว์ที่นำพาเชื้อโรคต่างๆ มาด้วย ซึ่งอาจจะทำให้คุณและครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยได้ บริษัทกรีนอโกรไซขอเคียงข้างคุณกำจัดแมลงหวี่วันนี้เพื่อคนที่คุณรัก